สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะพี่นุมานั่งชมวิวนะคะ อยู่บนยอดเขาพญาเดินธงนะคะกำลังดูวิวด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะอำเภอพัฒนานิคมตำบลโคกสลุงนะคะ หมู่สิบเอ็ดนะคะพี่นุมีที่ข้างล่างนะคะ ที่แบ่งขายนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ ที่อยู่ติดกับฟาร์มคมสันมองเห็นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านนะคะเราแบ่งที่ขายนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะคะ มาถ่ายรูปบนภูเขานะคะ มองเห็นทิวทัศน์ที่เขาด้านล่างนะคะพี่นุ้ยอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ยอดเขาพญาเดินธงที่กำลังดำเนินการก่อสร้างนะคะ โครงการสกายวอล์กนะคะ ตอนนี้นะคะสร้างถนนอยู่นะคะนำวิวสวยๆมาฝากกันนะคะ ติดกับเขื่อนป่าสักเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจที่ดินทำเลทองจังหวัดลพบุรีอากาศดีแบบนี้นะคะ วิวทิวทัศน์ทิวเขานะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ตารางวาละ สองพันห้าร้อย และ สองพันสองร้อย นะคะ แล้วยังมีพิเศษสุดๆอีกนะคะ เราให้ออมที่กันได้นะคะ ตรงนี้สิบแปลงแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์พี่นุ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้า นะคะ ก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ อยู่บนยอดเขานะคะ ตรงนี้นะ เป็นไงคะคุณออส อากาศระวังตกนะคะ
อยู่กับพระพุทธรูปครับวันนี้มากับพระครับ
อ่าโอเคนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อ่าสนใจนะคะ ที่ดินแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้อากาศสดชื่นนะคะ สามารถติดต่อและสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ